ตื่นเช้ายังไม่ได้ไปไหน รีบมาเร็วไวเปิดดูทีวี สุดยอดฟันธงเวลาดีพาไปทุกที่ทั่วถิ่นแดนไทย
สวัสดีครับพี่สุวิทย์พี่แดงพรพัฒน์แฟนรายการคุยโขมงข่าวเช้าผมอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนี่เป็นหนึ่งในร้านอาหารที่สุดยอดฟันธง ร้านอาหารบ้านเรือนไทยร้านนี้นะครับทั้งผู้ท่านผู้ว่าการจังหวัดแทบทุกท่านนะครับที่มาอยู่ที่สุพรรณบุรีในอำเภอข้าราชการนักการเมืองดารานักแสดงมาแล้วต้องมาแวะร้านนี้รสชาติอาหารดุเด็ดเผ็ดมันถึงอกถึงใจแบบสุดยอดฟันธงติดตามผมมาเลยครับ พี่แดงพรพัฒน์ครับพี่สุวิทย์ครับแฟนรายการคุยโขมงข่าวเช้านี่ครับอาหารที่ได้อารมณ์ในร้านบ้านเรือนไทยนี่ มาที่เนี่ยเขามีต้มยำปลาม้าคือถ้าไม่ทานเนี่ยไม่ได้ต้มยำปลาม้านะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยคือผมชอบงี้ครับต้มยำปลาม้าเนี่ยเนื้อปลาม้าสดแล้วก็น้ำใส เราต้องซดไอ้น้ำต้มยำเนี่ยตรงไหนต้องซดก่อนเลยนะครับ ต้มยำต้องมีเปรี้ยวมีเค็มถ้าต้มยำบ้านใครหวานก็จบกัน อันนี้เขาเปรี้ยวเขาเค็มครบสุดยอดฟันธง และที่สำคัญเนื้อปลาม้าต้องสด นี่ เนื้อปลาม้าสดน้ำปลาเนี่ยเขา ก็โรยไปบนเนื้อปลา มาร้านนี้อีกอย่างขาดไม่ได้นะครับกุ้งมะขาม ตัวเบลอเลย คำว่าซอสมะขามเนี่ยนะครับ คือเขาทำน้ำซุปไปเนี่ย ราดเนี่ย ข้าวกุ้งทอด พอดีกรอบนอกนุ่มในนะครับ
ออกได้สุดยอดฟันธง ไหว้พระทำบุญสุนทานอีกทั้งอาหารสารพันมากมี ที่พัก
แล้วเขามีเนี่ยนะครับเป็นพริกเป็นขอโทษประทานภัยนะแต่นี่พริกเนี่ยที่ผมบอกว่าพริกขั่วเนี่ยนะ เป็นเครื่องเคียงโรยมานะฮะ ปลาคังผัดชาปลาคังนี่นะฮะ นี่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีน้ำขลุกขลิกมานะฮะเนี่ย เหมือนน้ำผัดกะเพรา หอมนะครับ รสชาติออกหวานนะฮะ ผมก็ชอบเค็มก็น้ำปลาโรยหน่อย นี่นะ แหมรออาหารอยู่อย่างหนึ่งไม่มาเนี่ยอ้าวนะมาแล้วนะพันมาเสิร์ฟนะแล้วเสิร์ฟเสร็จต้องให้ทิปไม่ได้หรอกพนักงานเขาต้องให้ทิปใครที่ชอบกินอาหารลักษณะเมี่ยงอันนี้เขามียำตะไคร้ใบชะพูนะครับ และนี่ยำตะไคร้อันนี้นะครับรสชาติออกหวานหน่อยๆนะครับ นี่ยำตะไคร้ คุณก็ตามเนี่ยนะห่อเลย และผมจะพูดให้ฟังอย่างผมมันเป็นคนชอบทานเผ็ดทีนี้ตรงนี้มันมีน้ำพริกกะปิอยู่ตรงหน้าเห็นไหมครับ เราก็ตักเลยนะครับใส่ไปสักหน่อยนี่ สูตรพิเศษของผมล่ะคือมันเป็นอาหารคนละรายการกัน เราก็ตักเอาน้ำพริกเนี่ยใส่ นี่ แล้วเข้าไป รสชาติกลมกล่อม อร่อยถึงใจ ส่วนน้ำพริกเนี่ยครับเขามีเป็นครกเห็นไหมครับไว้สำหรับน่ารักทีเดียว ดมเนี่ยต้องหอม เนี่ยหอม แล้วผมจะบอกไอ้สูตรลับกะปิเนี่ยนะผมก็เป็นพ่อครัวเก่านะ กะปิเนี่ยเอามาห่อใบตอง แล้วผิงไฟหน่อยนะแล้วก็มาโขลกนะโอ้โหหอม แปลกนะปลาทูเนี่ยเนื้อมันร่วน แล้วถ้าเกิดกินกับน้ำพริกกะปินะครับแล้วก็ผักพวกเครื่องเคียงเนี่ยนะครับมันพอดีนะฮะ แล้วร้านนี้เขาทำน้ำพริกกะปิได้รสได้ชาติครับคือเปรี้ยวเค็ม
บอกได้สุดยอดฟันธง บอกได้สุดยอดฟันธง ไหว้พระทำบุญสุนทานอีกทั้งอาหารสารพันมากมี ที่พักสุดยอด
เอาละครับนอกจากผมพามาไหว้พระ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เมืองสุพรรณบุรีแล้วก็แวะเวียนมารับประทานอาหารที่บ้านเรือนไทย คุณจะไม่ผิดหวัง อันเนี้ยสุดยอดฟันธง เวลาของสุดยอดฟันธงในคุยโขมงข่าวเช้าสำหรับวันนี้หมดแล้วครับวันพรุ่งนี้จะมีเรื่องราวอะไรดีๆต้องติดตามวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตื่นเช้ายังไม่ได้ไปไหน รีบมาเร็วไวเปิดดูทีวี สุดยอดฟันธงเวลาดีพาไปทุกที่ทั่วถิ่นแดนไทย บอกได้สุดยอด